สวัสดีครับ วันนี้สำหรับท่านที่กำลังจะสร้างบ้านแล้วยังไม่รู้ว่าเราจะเอาบ้านใหญ่ขนาดไหนดีนะครับ คือ หลักๆเลยนะครับ อยู่ที่เราเองนะผมว่าเราต้องการใหญ่ขนาดไหนคือบ้านเนี่ย แล้วก็ เราต้องการพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะครับ คือบางท่านเนี่ย ก็เอ๊ะจะเอาใหญ่เท่าไหร่ดีคือ อย่างนี้นะครับ สมมติว่าเรา อยู่ครอบครัวเล็กๆกันนะผมก็บ้านสักขนาดนี้ก็ได้นะครับ คืออย่างน้อยๆนะครับเอาสักสามสิบหกตารางเมตรนะผมคือหกคูณหกเมตร หรือไม่ขนาดนี้สี่สิบสองตารางเมตรนะครับ ก็อยู่สองคนก็โอเคนะครับ แต่ถ้าชายโสดหนุ่มโสดสาวโสดนะครับ ก็บ้านหนึ่งสัก สามสิบสอง สามสิบตารางเมตรประมาณนี้ก็ได้นะครับผม หกคูณห้า หกคูณหกประมาณนี้นะผม คือ แล้วแต่เรานะครับว่าเราต้องการพื้นที่ใช้สอยประมาณไหนนะครับ คืออย่างครอบครัวเล็กๆก็อาจจะห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำนะครับผมอย่างหลังนี้นะครับผมกว้างเจ็ดเมตรลึกสิบสองเมตร อย่างนี้มีระเบียงหน้าบ้าน นะผมแล้วก็มีสองห้องนอน มีหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงนะครับผม ก็เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆ คือถ้าวันหลังเนี่ยเราก็จะสามารถต่อเติมซ้ายขวาได้ คือไม่จำเป็นต้องทรงนี้นะครับทรงไหนก็ได้แต่ว่า พื้นที่ใช้สอยนะผมเพราะว่าถ้าอยู่อย่างนี้อยู่หลังขนาดนี้นะครับสามคนก็โอเคเลยนะครับสี่คนก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะคับแคบนิดนึงก็อาจจะต้องมีห้องน้ำเพิ่มสักสองห้องนะครับ เพราะว่า ถ้าเราอยู่สี่คนนะครับ ถ้าไม่มีเด็กนะครับ คือ ลูกเราอาจจะโตแล้วอย่างนี้ ห้องน้ำก็ควรสัก สองห้องนะครับ เพราะเวลาเช้าๆบางทีเนี่ย ถ้าห้องเดียวอาจจะเข้ากันไม่ทันนะครับ ถ้าอยู่สามถ้าสี่คนนะครับผม แต่ถ้าสามคนก็โอเคนะครับผม คือเรื่องห้องนอนเรื่องนี้มันก็ตายตัวนะครับ ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นปัญหากับห้องน้ำนะครับผมนะครับ คือเวลาเราเช้าๆถ้ามีเด็กโตด้วยนะครับ เวลาเขาจะไปโรงเรียนอย่างเงี้ย มันจะไม่ทันกันส่วนเรื่องพื้นที่ห้องนะผมก็โอเคนะครับ ห้องนอนแต่ว่าเราอาจจะต้องเพิ่ม เรื่องห้องน้ำเราไปต่อด้านหลังอีกก็ได้นะครับ แต่ว่า บ้านจะใหญ่จะเล็กเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะใช้พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะครับ อย่างหลังนี้เนี่ยผมหลังนี้เนี่ยเป็นทรงปัญญาเนี่ยอันนี้ก็สำหรับครอบครัวใหญ่เลยนะครับผม พื้นที่นี่ร้อยยี่สิบตารางเมตรร้อยสามสิบตารางเมตรร้อยสี่สิบตารางเมตรร้อยห้าสิบแล้วแต่เรานะครับ ห้องน้ำสองห้องสามห้องก็ได้นะครับ อย่างบ้านหลังนี้ผมสร้างเนี่ยสามห้องนอนนะครับผม หนึ่งห้องโถงใหญ่ๆเลยนะครับ ห้องน้ำเนี่ยอยู่ในบ้านในห้องหนึ่งแต่ว่าทางเจ้าของบ้านต่ออีกข้างหลังอีกหนึ่งห้องนะครับ คือ หลักๆเลยแล้วแต่เรานะผมแล้วแต่เราว่าพื้นที่ใช้สอยเราต้องการเท่าไหร่นะครับ เรื่องขนาดของบ้านนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับผม วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ